พี่ตีคนเดียวได้แล้วเราไม่ต้อง
ไม่ได้หนี รอกันไว้บนไป
ผมเอากลางให้
มึงตาย ต่อแล้วเกียร์ล่าง พี่ปอนรับบนหน่อยพี่ปอนรับบนหน่อย
เอาหน้ามันจะตามกูสวนหน้าตามกูสวน
มีตังค์ก็ไม่กลาง ล็อกซี่มันยังไม่ล้างใช่ปะ
น่าจะยัง
เมื่อกี้มันไม่เห็นมันล้างเลย
คุณ NTNC คุณได้ของกินอีกแล้ว
ของกินเยอะเกิน
ผู้ชาย
ส่งมาให้ทุกคนกินครับ
มีอะไรบ้างฟูแซนด์วิช
ใช่ หมูอะไร อะไรกันครับเนี่ย
โอ้ยขนมไข่
คืออะไรพี่
ก็คือขนมไข่ก็คือขนมไข่อะ
อ๋อโอเค นึกว่าจะเล่นอะไรโอ้โหเยอะเหลือเกินเฮ้ยอันนี้อะไร เฮ้ย
เอ้ย รอบนี้ของกิน
ขนมไข่โบราณสูตรแป้งนุ่มหอมเนยสูตรขนมไข่ จากจังหวัดยะลาทำมานานกว่า30 ปี เขาทำยังไม่หยุดเลยพี่ทำมานานละ30 ปี
ไม่ใช่เขาหมายถึงสูตร
โอเคโทษที
ไงวันนี้กังวลกับคู่ต่อสู้ขนาดไหน
กังวลกังวล กังวลกับทีมเรา
เอ้า
มีคนโยนไง
เฮ้ยสอนไอ้เต้เรื่องการควบคุมอารมณ์หน่อยแล้ว
โอ้ยอีเลสคุณหัวร้อนอีกแล้วเหรอ
กูหัวร้อนไง
อะไรเนี่ยผมแทบไม่หัวร้อนเลยคุณมาบอกผมหัวร้อนแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงไม่ร้อนเลยกูร้อนเอง
มีกินบ้างป้อน ขนมไข่ขนมไข่
เฮ้ยเล่นอยู่
เอออ้าปากไง
ไม่เอาไอ้พี่ เล่นเกมไม่ได้ให้ปากเฮ้ย
กูให้ปากด่ามึงอะไร
ไม่ได้กินขนมเอง
โคตรวุ่นวายเลย
ไอพีมันเก่าเรา
อย่างนี้ไอพีมันยิงโต้ยิงเราก้าวเล่านะ
ไม่ครับ
ดูอะไรอยู่อ่ะ
ดูแข่ง
เป็นไงเมื่อกี้ สูสีป่ะ
สูสีอยู่สูสีอยู่
โดนสวนกลับมา
เอางี้ผมก็แทบไม่ได้ดูเหมือนกัน
โอ้พี่โอม
ดูบ้างไม่ดูบ้าง
ไม่ตั้งใจดู
เล่นอยู่เล่นอยู่
โอ้ผมไม่ตั้งใจดูอ่ะ
เอาวอร์มก่อนไง
ไม่มีร้าน
ดูตอนไหนก็ได้
อะไรทำอะไรอ่ะ
ยุ่ง
ทิ้งกล้วยทิ้งกล้วย
ยุ่งอะไร
โทษทีโทษทีโทษที
นี่แกมีแม่งนักเลงเยอะไอ้สัส
เดี๋ยวเหอะ
ว่าแต่มึงเอากูบ้าง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนักเลงเยอะจริง
เอาดิสัตว์หันมา ร้อนว่ะ
เฮ้ยไอ้เกียไปอยู่เอสกิโมเลยไหมล่ะ
ขอแอร์23ด้วย
ได้ไร
สวย
ใครมันลงอะไรไว้เนี่ย
เฮ้ยติ๋มไอ้ติ๋มไอ้ติ๋มไอ้ติ๋ม
ทำไมผมได้ค่า
ใครวะ
ไอติ่มมือใครวะ
ไอ้ติ๋มเป็นชื่อเล่นมึงไง นั่นเป็นชื่อจริง
นี่แค่ปาก
ติ๋มเป็นชื่อเล่นมึง
หรือบัฟแดงมันหมดพอดีวะ
ไอ้ติ๋มหนึ่ง
ไอ้เชี่ยตอนแรกผมเห็นบัฟมันมีสอง
ว่าไงติ่มสอง
อะไรวะ
ไม่ต้องห่วง
ไอตัวนี้ติ่มสองชัวร์
อะไรแก๊งติด
ใครติ่มสาม
ไม่มี
ถ้าติ่มซำก็น่าจะอร่อย
อะไรวะ
ตะกติงตังตุยตะกติงตังตุย
เป็นภาษาโค้ง
ตังตุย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 
เฮ้ย
เอ้ยทำอะไรกันเนี่ย
มันผิวจังวะไอ้สัตว์รอดเฉย
ตั้งใจดูแข่งนะ
แลกบอมแลกบอมคุ้ม
เมื่อคืนซ้อมดึกนะฮะ
หมายถึงซ้อมเอาวี
เทคเคน เอาอะไรล่ะ เฮ้ย
ยังไม่ทันได้กินเลย เรามาดู
โอ้คุณเห็นน้ำมันเบคอนนั้นป่ะ อันนั้นนะคุณจะได้กินหมดด้วยทั้งหมดเลยน้ำมันอ่ะ
ซุปอ่ะ จะอ้วกละ
มีทางบ้านเขาอยากรู้สูตรลับของสปาเกตตี้คาโบนาร่าเรา สูตรลับเราบอกได้ง่าย ๆ เลย
ว่า
เส้นครึ่งหนึ่งผงชูรสครึ่งหนึ่ง วันนี้เราจะทำเป็น mac and cheese นะมักกะโรนีแล้วก็ชีสให้น้องเส้นเลือดตีบตายไปข้างหนึ่ง
ไม่น้องก็สตาร์อะตอนนี้
ไม่น้องก็พี่แหละที่ตายนะตอนเนี้ย จะไม่คุยอะไรกันหน่อยเหรอ
ดูตั้งใจทำอยู่ไง
อ๋อ
ผมชวนคุยเดี๋ยวก็ไหม้กันไป
ระดับนี้มันไม่มีคำว่าไม่
มีแต่คำว่า
กินไม่ได้
หนักกว่าอีกเฮ้ยไม่ยังกินได้อยู่ ไม่ไหม้จนเกินไปถ้ามันไม่ไหม้ไม่ไหม้
ไม่ไหม้ชอบไม่ไหม้ฮะ
ใช่ไม่ไหม้อะ
นี่เขาจะทำไม่ไหม้ให้ไง
แล้วมันไหม้ไหมไหม้
ไม่ไหม้
ไหม้ไหม
ไม่ไหม้เลย ไม่ไหม้
ไม่
ไม่ไหม้
ไม่ไหม้อะ
ไม่ไหม้
ไม่
ไม่ไหม้
แต่ไม่ไหม้ไม่ไหม้ไม่ไหม้
ไม่ไหม้
ไม่มีตัวเบรกด้วย
ตัวเบรกไปไหนวะเฮ้ย
ตอนนี้แยกเป็นสองครัวนะฮะอันนี้ครัวฝรั่งฮะเดี๋ยวไปดูครัวไทยบ้างนี่ฮะอันนี้ครัวไทยนะฮะกำลังทอดลูกชิ้นอยู่
ปลาลังโก
อ๋อปลาตั้งโกอ่ะ วันนี้เรามีปลาตั้งโกด้วยเหรอวะ ใช่ นะฮะการทำอาหาร อย่างถูกสุขลักษณะนะฮะเอาตีนขึ้นมาวางบนจาน เป็นไงฮะเป็นไง ดูวิธีการทำไส้กรอกของสตาฟของเราแล้ว
ดูดีอยู่
นี่
ดูดีกว่า
ท่าทอดที่ถูกต้องนะฮะชันเข่าเอาเท้าให้ใกล้อาหารมากที่สุด
เอาออกนี่ไง
ไอพอดพออีเลสเขาไม่ยอมเข้าห้องซ้อมอะครับเขามายืนดูของกิน
ห้องแข่ง
นั่นแหละห้องแข่ง
เฮ้ยหลบดิ
ห้องแข่งอะไรห้องซ้อม
เอ้ย
กินได้ปะ
กินได้แล้ว กินเลย
ห่วงด้วยไอ้ตัวนี้ห่วงด้วย
โอ้บิ๊กไม่ยอมให้เชฟป๊อตทำอ่ะ
อย่าร้องให้ถึงมือผมนะ
อร่อยแน่นอน
กูทำให้เลยใครก็กินกิน ใครอยากกินก็กินกูไม่กินละคนหนึ่ง
เชฟป๊อตกูทำอาหารไม่เป็นได้ไงวะ
อันนี้คือแบบรอกินแบบจริงจังเลยใช่ไหมเนี่ย
เอารอกินดิผมอยากรู้ไงมันเป็นไง ชีสโคตรเยอะเลย
ถ่ายมาแล้วหนึ่งคนครับแต่ว่าเป็นทางด้านทีซีน้องแบงค์ตามเข้ามายิงต่อไม่สนใจอะไรทั้งนั้นครับเพราะ damage ตอนนี้มันต่อเนื่องเหลือเกินแล้วเสียทางด้านป๊อปโปไปด้วยคิวคิวแล้วตัวเต่าแซดไถ่เข้ามาน้องแบงค์ได้ตีต่อน้องแบงค์ stun แต่ว่าติดนิดเดียวเท่านั้นตามเข้ามายิงโทนี่ไว้ต้องกระโดดครีเบเกอร์เพื่อหนีเลยครับหมูพีต้องยอมเสียมาเอาชีวิตรอดไว้ลงมาทันก็จริงแต่จะออกได้หรือเปล่าคิวคิวโยนระเบิดไปเรื่อยๆเต่าแซด
ทำยากมากใช่ไหม สู้
ที่จะแต่ทีเดียวได้นี่หรอ ไม่ได้วันสัตว์ อะไรไม่ได้ทำเกมเลยมันเลยเว้ย
แต่เราไม่ได้ทำสักทีไอ้เหี้ยตอนแรกจากจะเล่นสี่ตอนแรกไอ้เหี้ยกลายเป็นไม่ได้เล่นสี่สักที
อะไรเนี่ยเกมแรกเป็นไง
แพ้
ไม่ไง
คอมโปอีสปอร์ต
เขามาเลยนะ
คอมโปอีสปอร์ต
โปอีสปอร์ตด้วยเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราทำตอนเกม2ฮะ
ทำเกม2เกม3เกม4อ่ะ
แว้น หลายเกมจังวะ
เราเดินชอบเกมยาว
แวะมาเติมพลังไง
อยากกินเฉย
อ๋อ
กลายเป็นทำให้ฝั่ง KFCxTalon เนี่ยได้ tower ด้วย SRY จะเข้าไปเล่นตรงนี้กดแข็งเจอกับหมูพีมีน้องแบงค์ตามเข้ามาช่วยดึงโซ่หนึ่งรอบแล้วเป็นสัญชาไม่โดนตรงนี้เข้ามา3คนแต่ว่าฝั่งเต่าแซกก็กระโดดลงมาเป็นงานเสีย SRY ไปก่อนครับน้องแบงค์ทำอะไรไม่ได้โดนอัดติดมุมแบบนั้นยกตรงนี้เต่าแซดไม่มีคิซี่ทีแซดบอกขอมารับหน่อยพี่พ่นหน้าลมหายใจสดชื่นไปแล้วจะไถตรงนี้ไถคืนไหมหมูพีได้ดึงหน้าเต่าแซดพยายามจะดิ้นอยู่ดิ้นเหมือนปลาอยู่ในคลองแต่สุดท้ายเจอ
หมุนอยู่นะผลัก SRY มาตรงนี้ลิวโน้ยคราวนี้มา1มา2สไลด์กลับมาแล้วเหมือนไอ้บอสโบจะไม่มี skill break มีเฮอริเคนบอลอยู่ดิแล้วด้านหลังหมูพีกระโดดหายเลยฮะสำหรับตัวของวิชูฮะแล้วเต๋าจะหนีไปไหนตามหลังมาตรงนี้กดล็อกคิวพยายามยื้อเพื่อนกลับไปทำ wave ก่อนน้องแบงค์เดินหาไอ้บอสโบอยู่แล้วดึงเชือกไม่โดนเส้นหมี่ตรงนี้เบสสำหรับเซมิชั่นแต่ว่าล้างหลบตรงนี้มาสวยงามสำหรับไอ้บอสโบฮะโอ้วิน คิวฮะแล้วยิงบอมไปก่อนแล้วแหลกสลายไปฟิกเกอร์ดึงกลับมาตรงนี้เฮอริเคนบอลและดูเหมือนจะยิงฟรีด้วยสำหรับตัวอีเลสยังไม่ตายตรงนี้ขามาก่อนนะโซเดียพยายามที่จะสวนแล้วเหมือนจะตายไปสองชีวิตน้องแบงค์ตายไปก่อนเต๋าเราจะตายตามไปฟิกเกอร์หลบมาตรงนี้ก็ไม่พ้นนะตัวนี้เข้ามารับต่อแล้วเวนอมของหมูพี่ตามมาถึงระยะตรงนี้ฟิกเกอร์
ไอ้ยี่กูมีก่อนต่อไปโน่นมาโน่นแล้วดึงออกมาดึงออกมาตายตายลงมาลงมา ตายตาย
จบเลย
เอาไปจบแล้ว
ปฏิหารย์คือโป๊กของเนี่ย
เอาคนมาตายเรื่อยเกิด
เดิม
หิวคิวหน่อยหิวคิวกันได้
เฮ้ยเหี้ย มันกดแข่งแล้วเลือดเด้งด้วยป่ะ
ได้ไงวะ
มันในนี่ไงบ่อ
มันอยู่ในบ่อกดแข่งเลือดไม่เด้งด้วย
เด้งในบ่อด้วยเหรอ
เออเลือดมันเด้งในบ่อไอ้เหี้ย อร่อยปะ
โคตรอร่อยอ่ะ1 เท่าแล้วเว้ย1 เท่าแล้วเว้ย Talon เกม2ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ Talon เกม2เกมแรกเครื่องไม่ติดกันเลย
ดูครับว่าน้องจะเลือกกินอะไรระหว่าง มักกะโรนีกับ
อร่อยมากมักกะโรนี
ลูกชิ้น โอ้โห ฉ่ำมากฉ่ำมาก
สุดยอดเลย
พัก5 นาทีฮะทำอะไรรีบทำฮะกินอะไรรีบกินฮะจังหวะนี้ เติมพลังสักหน่อย
หิวหิว
หิวซิลิก้าเมื่อกี้คริสแบบว่า
กิน100%
คือ 100%
ผมว่าเรื่องกิน100%ไง
critical นี่
เอาคิดทุกรูปแบบแล้ว มันก็เลย100%
critical ทีนี่โอ้โหหายแบบ เลือดหายไปเป็นหลอด
ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วพี่
อร่อยดีอะ
ไม่ไหวเหรอ
ไม่ไหวว่ะ
พี่ไม่ไหวว่ะ
สู้สู้ เฮ้ยอย่า เพิ่งช็อก
คาเมลยังมา
โทนี่จะเข้ามาตรงนี้โอ้เป็น mini boss ไปแล้วโทนี่ลากเข้ามาให้เขาเจ็บที่สุดครับแล้วให้ทางด้านอีเลที่ต่อป้อมไว้ตั้งแต่ก่อนนาทีที่4เนี่ยได้ตี tower จนแตกแน่นอนหมูพีอ้อมมาเห็นเป้าหมายแล้วถึงแม้ว่าจะปล่อยมาแรงไปที่ทางด้านเต่าไส้ครับแต่ว่าขอกระโดดเข้ามาเหยียบหมูพีโดนงัดตรงนี้เคลียร์ไปครับเจอทันเดอร์เบิร์ดกระแทกมา1คนน้องแบงค์จะไหลน้องแบงค์จะไหลและเก็บได้ double kill แล้วตรงนี้สวนกลับมาแต่ว่าเนี่ยฮะกิ๊กแหนกเจอกับทุเรมาเป็นแบบนี้ถ้าเกิดหมูพีไม่กระโดดเหยียบเนี่ยเขาจะตายเองไปแล้วและคิวคิวไปโดนไอ้บอลโปยกทันหลังหมูพีกระโดดเข้ามาเก็บต่อปิดฉากไปครับและคิวคิวก็กรอบใน damage มันจะไม่แรงแล้วเอาอีกรอบหนึ่งลองดูเอาตรงนี้แหละแต่รอบนี้เขามีล็อกชิลน้องแบงค์กระโดดเข้ามาทันเดอร์เบิร์ดใส่แต่ว่ากระโดดเหยียบใส่เข้ามาพี่ชูไปเลยครับแล้วน้องแบงค์พยายามจะสวนตรงนี้อยู่แต่ว่าไม่ไหวเหมือนกันน้องแบงค์ก็เสียไปแล้วหมูพี
บินแล้วฮะ
กลางปีกเหินไปเจอใครก็งัดไหว SRY ใส่เข้าไปสุดใจปิดท้ายลงไปเรียบร้อยเลยครับทางด้านมาเลเซีย ขอแค่ล้อมครับขอแค่โอบล้อมแล้วใจอะไรหน้าเจอใครก็ลากใส่เข้าไป SRY ก็เจ็บ
ยุ้ยติดแล้ว
เว็บเข้า
จากเบิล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 จากคอยยุ้ยคอยยุ้ยไอ้บอส
กูดูอยู่กูดูอยู่แล้ว
ตายแล้ว
ตายกูจะตายกูจะตาย
เรื่องมา
ไม่อยากตาย งงดิไม่ออกเกิดได้ไง นักของเลย
เฮ้ยทำไมฆ่ากูอย่างนานเลยค่ะ ด้วย
ด้วงน้องด้วงน้องด้วง
แมงสาบบอย
แมงสาบบอยเหรอ พี่เข้าใจว่ามันเป็นด้วงมาตลอด
กดไม่หยุดเลย
2-1แล้ว
828นะครับ9828นะครับเลขห้องครับ
คิวก็ฝืนกันกลางไว้ได้ป้อมกลางแตกช้าเพราะมีกาลีก็จริงแต่มันจะแตกเมื่อไหร่ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นครับเพราะว่าฝั่งของ KFCxTalon พอไม่ได้กลางก็ทำล่างทำบนทำล่างทำบนวนอยู่เรื่อยๆหมูพีจะเข้าไปตัดตรงกลางต่ออีกหนึ่งรอบครับสะบัดใส่เข้าไปแต่ว่าทางด้านมีเต๋าครับเข้าไปเมาส์เดอะฮันค้ำอยู่ทางด้าน SRY เข้ามาลากได้ไอปอปโปแต่ปอปโปยังไม่ตายครับตรงนี้ SRY เข้าไปเผาเก็บไอปอปโปได้ครับมีทางด้านของตัวแมนที่ตามเข้ามาลวงทางด้านหลังและเก็บเอสได้หรือว่าคดีจะพลิก
วางหลุมไว้และกด Mark of the Hunt มาควงมาแล้วเต็มหัวเลยวิ่งโซนนี้เหมือนจะไม่รอทางด้านของโทนี่แล้วหายไปก่อนนะ
ถ้ามันไม่35นี่ไป40เลย SRY ไปโดน damage มาตรงนี้ตัวเองต้องลากออกมาก่อนครับกดบาร์เทนชิลมาแต่จะฝืนทางด้านหลังบูฟีไปประกบตัวกิว
ต่อยมีเราเกิดไม่มีเฮีย กูตายแล้วเว้ย
กูดึงออกเลย อ่ะพี่ตาย
พี่ตาย
กูตายว่ะสัตว์เอ้ย
โอ้ไม่น่าไหวเลย โอ้ยจบไอ้ฟ้า
ก็โยก
มันไม่ดีเลย
ใส่ล็อกซี่ ไม่ต้องดึงลงมาเว้ยกูอยู่คนละมุมกับไอ้เต้เลย
2-2 เกมท้าย 2-2 2-2 2-2
ตึงจังวะ
ตึงเปรี้ย ผมไม่กินไส้กรอกกันไง
กินแล้วกินจนอิ่มแล้ว
ไม่กินไส้กรอกกันเลย
กินจนอิ่มแล้ว
สู้สู้สู้
หนีเข้ามายังไม่ถึงชีวีจังหวะนี้แต่ว่าบินเข้ามาเลยบินเข้ามาเลยพี่ชูสาว ยังแต่ว่าเก็บทางด้านโนแมนตรงนี้ไม่ได้เต่าไปหุบแต่เหมือนไปหุบช่วยเขาครับจังหวะนี้มังกรมันเกิดมา reset ก็จริงแต่ว่าไม่พ้นอีเดสยิงไปครับ
แล้ว tower ตรงนี้เต่าพยายามเคลียร์ไว้แล้วโดนดึงกลับมาขังอยู่ทางด้านของเดนเบสแล้วรอบที่2มีเกาะเด้งขึ้นมาก็จริงแต่ว่าพลัง damage มันเหลือเฟือหยอดไปแล้วโดนเต็มหัวทางด้านของพี่ชูอีกหนึ่งรอบฮะเกมนี้ KFCxTalon พอได้โอกาสไม่ทิ้งจังหวะตรงนี้ฮะ
ค่อยๆยิงไปเรื่อยๆแล้วเขาจะปิดได้แล้วตรงนี้ วายพิซันของเต๋าจะเข้ามาแย่งเลยครับตรงนี้ไม่วายพิซซ่งพิซันอะไรทั้งสิ้นครับไม่สนใจแล้ว double ทูเบิลโนเมไทเกอร์แมนแล้วกันว่าคนที่ตกรถเป็นเอลวายครับตามเข้าไปปักโดนเดซเบสแล้วมีคนที่โดนดึงเข้าไปด้วยครับโอ้โหแล้วคนที่โดนดึงเข้าไปเนี่ยเป็นอะไรสวายล่วงคิวไปต่ออีกหนึ่งศพเป็นศพที่3ศพแรกผ่านไปโอ้โหแล้วพิชูคนเดียวพี่บอล
30 วิที่กำลังจะเกิดของคิวและ20 กว่าวิแล้วโดดมา double ทูเบิลเต็มหน้าอัลเบอร์
เฮียมันทำกูเสียหน้าน้องแบงค์มาฆ่ากู
ตีบ้านนี้ให้
ข้างแบงค์
น้องแบงค์
ข้ามแฟนคลับไม่มีข้ามแฟนคลับ
ได้แต้มอย่างเงี้ย เหนื่อยไหมวะ
เหนื่อยกว่าบ้านหมอแล้วนะแม่ VCF เล่นดีเฮ้ยคุณอะไร
สวัสดีครับผม ATNC เล่นตำแหน่งดาร์เซเลเลนทีม KFC Talon ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับหลังจากจบการแข่งขันครับ
ก็รู้สึกวันนี้ก็เล่นกันได้สนุกมากครับ ก็ทั้งผัดกันรับผัดกันลุกสลับกันไปมาครับผมเป็นเกมที่มันครับ แล้วก็ตึงมากๆครับ
ชอบเกมไหนสุดครับ
เกมผมครับน่าจะเป็นเกมที่ผมเล่นมีนา
มันเยอะอยู่นะ
เล่นเดินไปไหนก็ได้
เกมไหนนะครับ
เกมที่ผมเล่นมีนาผมเกมที่เท่าไหร่นะเกม3ครับเกม3
ทำไมถึงชอบเกมนั้นนะครับ
ก็ชิลดีครับเดินไปไหนก็ได้ ผม เดินป่วนหมดอะ
เมื่อสักครู่นี้ทาง EA เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยนี่เกมต่อไปเจอ d t แทขออภัยครับเจอ KFC Talon สามารถเอาชนะได้แน่นอน เราเนี่ยจะกลับไปแก้แค้นเขาไหมเลกแรกเขาเอาชนะเรามาได้นะ
ก็ รอดูนะครับ รอบหน้าก็ระวังไว้นะครับผม
ฝากอะไรกับแฟนๆหน่อยครับ
ก็ฝากแฟนๆนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมเราในวันเสาร์ที่จะถึงนี้เลยครับ เจอกับอีอารีนานะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ จะทำให้เต็มที่ครับ
ครับ
Did we win? Yeah. ลำจัวไหมได้ลำจัวไหม
ลำอยู่ลำอยู่ลำมันอยู่ แต่ต้นเกมไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะ3 รุม 1นี่
ต้นเกมโดน โอ้โห
ยำตายเยอะตายเนี่ย
เขาเรียกสหบาทา
ตอนตรงกลาง
เขาเล็ง
ผมก็เริ่มเงินฉีก
น้องแบงค์มาเล็งผมสุดท้ายมาฆ่าผมนะ น้องแบงค์ทำไมทำกับพี่อย่างนี้ล่ะ
คุณทำตัวหน้าหมันไส้อะ
เออขอโทษดิผมเอง
เป็นไงป๊อตโป
แค่บอก
เกมไหนเล่นยากสุด
จริงเกมนั้นไง
ยากทุกเกม
กูเล่นสบาย
ยากทุกเกม
นานชิบหายเลย
พี่ว่าซ้อมเวลาซ้อมทีมต้องคุยกับโค้ชให้มากกว่านี้หน่อยรู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้คุยกับโค้ชเท่าไหร่เลย ในเวลาซ้อมข้อมูลอ่ะแล้วพอแข่งปุ๊บข้อมูลแม่งจะไม่มันไม่ใช่เหมือนว่าปล่อยเขารัดเหมือนกันเลยหมายความว่าเราต้องคุยกับเขาเข้าใจกันมากกว่านี้หน่อยแต่ก็ไม่เยอะเท่าที่ผ่านมามันก็มีบ้างแหละที่
มันทำยาก
ไม่แต่กูว่ากูจะบอกเขาเองแหละว่าให้เขาอ่ะคุยเยอะหน่อยเพราะว่าที่ผ่านมาอย่างวันที่เจอเบคอนเนี่ยกูก็มานั่งข้างๆ
โพส
เพราะว่ากูอยู่ไกล
ยืนโพสด้วย
ไม่พูดเยอะ พอกูมานั่งข้าง
โค้ชตัวจริงมาแล้ว
พูดเลย ไม่อย่างน้อยๆบอกหน่อยว่าทำไมเกมนี้เขาถึงรับแบบนี้มา
สบายฝันดี
เขาคิดว่ายังไงเกมนี้
ไม่ผมว่าโค้ชที่คุยยากยากเรื่องหนึ่งเว้ย
เหนื่อยไหมครับคุณตัวนี้5 เกม
เหนื่อยครับ
เพลียๆเลยเนาะ ดูลุ้นตามกันคนดูก็ลุ้นตามกัน
เพลียมาก ทีน่าจะตายก่อนเลยนะ
การเปิดก่อนไง
ก็เปิดก่อนก็ได้แต่แบบไม่ได้เชนกันไง
นี่ฮะ น้องแข่งเสร็จแล้วนะไอตัวมันโอ้โห โรยไม่ลงด้วย นี่ก็เป็น แม่ชีสน้องยังไม่ได้กินนะครับคือเราเอามาอุ่นให้อีกรอบแล้วกันเนาะทำแล้วทำไม่ทันน้องแข่งก่อน อดกินกันอ๋อใช่น้องกินไม่ทัน เราทำเสร็จทันแข่งไง เราทำเสร็จพอดีกับแข่งพอดี
อาเอ๋
อาเอ๋
อ่านเต็กให้หน่อยครับ ให้ผมอ่านเองก็ได้ โอ้โหมีเยอะจัง
เชฟพี
อ่านแนวขวางเนี่ย
เชฟพีสะบัดกระตะหลิว
กระตัดกระติ
สะบัดกระทุย สะบัดกระทะจะกระทะก็ไม่กระทะจะตะหลิวก็ไม่ตะหลิว